ตัวนี้นะคะชื่อว่าเมนูวาฟเฟิลคลีนนะคะส่วนผสมมีอะไรบ้างข้าวโอ๊ตนะคะชนิดละเอียดแต่ว่าเรามาปั่นในเครื่องปั่นอีกทีนึงให้มันละเอียดแบบเป็นผงเลยนะคะแล้วก็มีเบกกิ้งโซดานะคะผงฟู แล้วก็เกลือไข่ไก่นะคะเบอร์1หรือเบอร์0ก็ได้นะคะน้ำมันมะพร้าวนะคะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแต่ต้องใช้นะถ้าไม่ใช้เนี่ยมันจะติดพิมพ์มากนะคะแล้วก็มีกล้วยนะคะต้องใส่นมด้วยนะคะลืมไปเลย เอาละค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ข้าวโอ๊ตนะ สัก 3-4 ช้อนนะคะ ช้อนกินข้าวนะคะเบกกิ้งโซดานะคะแค่ปลายช้อนนะใส่อย่าเยอะ มันจะขมนะคะ ประมาณนี้นะ ผงฟูนะคะใช้เหมือนกัน ประมาณ1ช้อนชาหรือว่าปลายช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็ใส่ไข่ เราก็ว่าทำไมมันแห้งๆนะคะใส่นมนะคะทั้งหมดประมาณ4ช้อนกินข้าวเนี่ยค่ะ ใส่กล้วยนะคะปอกกล้วยลงไปเลย หอมมากๆเลยนะคะใส่เกลือลงไปนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปนะคะ1ช้อนนะคะ ถ้าไม่ใส่เนี่ยพิมพ์มันจะติดกันนะแนะนำให้ใส่ดีกว่าเสร็จแล้วก็เราก็คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อเราผสมส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาทำการวอร์มไฟกันค่ะ วอร์มเตานะเมื่อเตาร้อนได้ที่แล้วนะคะเทใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ อย่าใส่ให้มันล้นนะคะใส่ให้แบบให้มันพอดีกับช่องนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะทะลักออกมานะคะทำให้เลอะเทอะเปื้อนมากนะคะ ทีนี้ก็รอเวลาค่ะ ได้แล้วนะคะเรียบร้อย ตักใส่จานได้เลยนะ ใครที่ชอบทานแบบคลีนๆนะคะจะกินได้เลยนะคะสามารถกินได้เลยจะมีความหวานจากกล้วยอยู่นะคะหรือถ้าใครไม่ชอบนะคะก็คือยังติดความหวานอยู่ก็สามารถราดน้ำผึ้งลงไปได้นะ พอก้อมแก้มนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ
หรือถ้าใครชอบกรอบๆนะคะแบบกรอบๆแนะนำให้ถอดปลั๊กนะคะแล้วแช่วาฟเฟิลไว้ในเครื่องนะคะนาน1นาทีแล้วปิดฝานะคะครบ1นาทีแล้วเราค่อยเปิดฝาออกนะคะนำวาฟเฟิลออกมานะคะจะได้วาฟเฟิลที่กรอบมากนะคะอร่อยมากนะคะถ้าใครชอบก็ลองไปทำดูนะคะลองไปประยุกต์ดูนะ